สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ 23 เมษายน เริ่มต้น time frame daily ไปเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานบอกไปแล้วในช่วงของ Let's Trade Live นะคะ เกี่ยวกับ Channel ราคาของระดับ Time Frame Weekly เนาะ Channel Weekly นี่อยู่ตรงนี้เลยนะ 2431.40 อันนี้คือ All Time High ล่าสุดนะคะ แล้วก็กรอบล่างจริงๆของ Day ของ Weekly เนี่ยคือ 41 ขอโทษ 2146.19 นะคะ แล้วก็ Channel ราคาที่ระดับ Daily เองอยู่ระหว่าง 2417.71 กับ 2324.21 และวันนี้นะครับแท่งราคาทะลุแนวนี้ลงมาแล้วนะคะ เพราะว่าเราลุ้นกันตั้งแต่เมื่อวานนะคะว่าให้พี่เขาเนี่ย test แล้วก็ฟาดไปเลยนะครับ ฟาดแรงมากเลยทุกคน เมื่อวานดูทำท่าแบบจะหย่อนค่อยๆหย่อนลงมานะจากตรงนี้เนาะ เราก็ลุ้นถึงแค่ 2324 แต่วันนี้หลุดลงมาข้างล่างเยอะกว่าเดิมเนี่ยไปต่อจริงหรือเปล่านั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าไปต่อเนี่ยสถานีถัดไปของเขาคือตรงนี้นะคะ LMA 200 ของระดับ Daily นั่นเองนะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นแนวแบบสุดระยะสวิงรายวันของวันนี้เลยนะ ที่บริเวณราคา 2262.39 มาถึงหรือเปล่า แล้ววันนี้นะคะแท่ง Daily เองเนี่ยก็มีแรงกดดันนะคะ ขาลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ สัญญาณนี้คือสัญญาณกดดันแท่ง Daily นะ ก็คือขาลงแรงมากที่ time frame Daily นั่นเอง แรงขายก็ฟื้นมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ โอเค เห็นแล้วล่ะว่าไป แต่ว่าไปสุดข้างล่างนี่หรือเปล่าเนี่ย ดู time frame ย่อยด้วยเอามาดู 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ยังไม่เซตกรอบราคาใหม่นะ กรอบราคาเมื่อวานคือตรงนี้ระหว่าง 2401 กับ 2372 หลุดลงมาทุกระดับแล้ว แล้วก็หลุดระดับ daily ที่เรารอเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือเมื่อวานเราเล็งอยู่ที่ระหว่าง EMA 50 เนาะ ก็คือใต้ตรงนี้ใต้ 2372 แล้วก็ลุ้นให้ test support ตรงนี้ 2324.21 test แล้วเราก็บอกว่าเรามองว่ามันมีโอกาสไป test LMA 200 นะครับ ซึ่งเมื่อวานก็อยู่แถวนี้แหละที่เดิม ระดับนี้ คือบริเวณ 2003 นั่นเองนะคะทุกคน บอกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทีนี้มาถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วเนี่ยไปต่อหรือเปล่านั่นเอง อันนี้คือคำถามของหลายๆคนนะครับ เพราะว่าสุดระยะสวิงรายวันก็อยู่ไม่ไกลร่ำไรอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ก็คือ 236 ขอโทษ 2261 นั่นเองนะ ไม่คุ้นตัวเลขของราคาทองคำแถวนี้เลยนะคะ พูดไม่ค่อยเข้าปากเลย <laughs> ในทำนองนี้ โอเค ไม่เป็นไรนะคะสำหรับคนที่บอกตัวเลขแบบไม่ชัดนะคะ แต่รู้แค่ว่าเทหนักแบบนี้ขาลงได้กำไรแน่นอนนะครับ ส่วนขาบายเนี่ยต้องบอกว่า ปิดขายบางส่วนมาก่อนหน้านี้ก็ save กำไรไว้แล้ว หรือว่าใครที่ซื้อต่ำกว่านี้อาจจะพิจารณาเก็บหรือเปล่านะคะ เพราะว่า factor วันนี้ก็เปลี่ยนไปหรือว่าบอกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะว่าหลังจากเปิดสัปดาห์มาแล้วข่าวสงครามเนี่ยไม่ได้มีความ พัฒนาการแบบรุนแรงต่อนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีการเทขายทำกำไรของนักลงทุนบางส่วนนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือ ความหวังในเรื่องของการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเหลือน้อยลงแล้วนั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีปัจจัยหรือว่า factor ปัญหาต่างๆเยอะขึ้นเนี่ย มันทำให้เงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยกดไม่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นโจทย์ยากอีกอันนึงของเฟดด้วย เพราะฉะนั้นก็เริ่มมีข่าว มาใหม่ หรือว่าเมื่อคืนนักลงทุนเล่นไปแล้วนะคะว่า เฟดมีโอกาสที่จะไม่ลดดอกเบี้ยในปีนี้ด้วยนะ แล้วตอนนี้ก็คาดการไปแล้วนะคะถึง 30% เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นทองก็เทลงมาหนักกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เนี่ยอันนี้แหละที่มา โอเค ทีนี้ถึงจุดหมายปลายทางของเราเมื่อวานแล้วทีนี้จะไปทางไหนต่อเดี๋ยวมาดูกันนะ 4 ชั่วโมงเองนะคะทุกคนจริงๆแล้วแท่งนี้ก็แรงขายก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้พักตัวนิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นมัน test ระดับเนี้ย EMA 200 มันเป็นระดับ support สำคัญน่ะมันก็จะทำอยู่ 2 อย่างคือ test แล้วแหลมลงไปนิดนึงแล้ว rebound ขึ้น ทีนี้ติดตามดูก่อนว่าแท่ง 4 ชั่วโมงแท่งนี้แรงขายตกไหม ถ้าแรงขายตกเนี่ยมีโอกาส rebound ขึ้นมา test support ที่ turn มาเป็น resistance ได้นะคะ ที่บริเวณราคา 2342.21 นั่นเอง โอ้ยพูดผิดอีกแล้ว 2324.21 นะตรงนี้ใกล้ๆเลยนะ อันนี้คือ resistance ที่อยู่ใกล้สุดแล้วก็ราคามีโอกาส rebound ขึ้นมา test นะคะ ในกรณีที่เขา test EMA 200 แล้วเขาไม่ผ่าน และจุดนี้เองนะคะ เป็นจุดสำคัญเลยทีเดียวว่า ราคาจะปีนกลับเข้ามาได้หรือเปล่า เพราะเขาเป็น channel ราคาระดับ daily channel ราคาระดับ daily ตัวนี้เป็นแบบนี้ นี่ ตรงนี้นะจ๊ะ 8,000 กว่าจุดนะจ๊ะ แล้วทีนี้หลุดลงมาเนี่ยหมื่นกว่าจุดแล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยถ้ามันเหวี่ยงขึ้นไปตรงนี้เป็น resistance แรก และเป็นจุดวัดใจสำคัญด้วยว่าปีนขึ้นไปได้หรือเปล่า ถ้าปีนขึ้นไปไม่ได้เนี่ยยังไงก็จะลงต่อให้ต่ำกว่านี้ หรือว่าไปสุดระยะสวิงรายวันได้นะครับ ที่เรามองเห็นอยู่ ที่ระดับ time frame daily คือ EMA 50 นะ แถว 2261 เนี่ย โอเค นั่นแหละสถานีถัดไปของคุณลงไปให้สุดเลยทีเดียวทุบให้แบบแรงกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าปีนขึ้นมาได้เนี่ย มันก็จะกลับวิ่งเข้ามา channel เหมือนเป็นการเด้งเชือก EMA 200 ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะขึ้นไป test EMA 50 ใหม่ โอเค เห็นภาพเนาะ ถ้าขึ้นไป test EMA 50 ใหม่นะครับ แนวต้านที่อยู่ใกล้สุดคือตรงนี้นะจ๊ะ ถัดจาก 2324 นะคะ เลเวลถัดมาของต้านสำคัญคือตรงนี้นะครับ 2356.15 นะคะ และถัดมาคือตรงนี้ support เก่าของ 4 ชั่วโมง turn มาเป็น resistance ได้ที่ 2372 แล้วก็ 2401 2417 แล้วก็ 2431 ยิบย่อยเลยทีเดียวนะ resistance แถวนี้นะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าเทลงมาขนาดนี้เนี่ยถึงระยะที่แบบไม่มีโอกาสกลับเทรนหรือเปล่า อ่ะ มาวัดดูกันหน่อยเซ สัญญาณกลับเทรนของเรามาหรือยัง ใส่ฟิโบนัชชีโชลงไปนะทุกคนนะ โอเคเนี่ย ลงมาถึงทะลุลงมาใต้ 23.6 แล้วนะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นจุดแบบเหมือนกับระดับจิตวิทยาระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะว่า เด้งเชือกตรงนี้แล้วขึ้นไปสร้างกรอบราคาบนหรือเปล่า หรือว่าลงมาแตะตรงนี้ก่อนแล้วค่อยขึ้น มี2จังหวะอยู่ทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามดูก่อนนะ แท่ง4ชั่วโมงแท่งนี้แหละสำคัญเลยทีเดียวนะ ถ้าลงไม่ไหวก็ดู time frame ย่อยอย่าง M15 หรือ M30 อ่ะมันจะพยายามที่จะ rebound นะครับ แล้วก็ดูจุดวัดใจสำคัญคือตรงนี้ 2324 ถ้าปีนขึ้นมาเช็คทีละระดับของ resistance นะ และเรามองว่าถ้ามันปีน 2324 ได้เนี่ย มันจะขึ้นมาสร้างกรอบราคาบนก่อนนะคะ จุดที่มีโอกาสเป็นกรอบราคาบนได้ก็เช็คมาตั้งแต่ตรงนี้เลย 2356 2372 400 แล้วก็อย่าขึ้นเลยจุดนี้นะ ไปถ้าขึ้นมาได้ก็อย่าเกินจุดนี้นะ ถึงจะโครงสร้างไม่เสียนะคะ 2417 นะ เพราะว่าถ้าทำ all time high ใหม่เนี่ย ความหวังในการกลับเทรนนะคะ ที่ time frame 4 ชั่วโมงคือตัวเนี้ยสัญญาณมันมา แต่ว่าถ้ามัน rebound ขึ้นแล้วมันทำ all time high ใหม่เนี่ย หมายความว่าโครงสร้างนี้เสียนะจ๊ะ แต่ว่าถ้ามัน rebound ขึ้นแล้วมันไปไม่เกินบริเวณนี้ มันก็มีโอกาสที่ราคาจะเทลงมาใหม่ แล้วก็ลงยาวกว่าเดิมกลับเทรนเป็นขาลงได้นั่นเองนะครับทุกคน เห็นภาพเนาะ <laughs> โอเค อันภาพไกลมากสำหรับภาพวันนี้ก็ลุ้นก่อนว่าจะ rebound ขึ้นมาชนตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าชนตรงนี้แล้วผ่านไหมไม่ผ่านก็ตบลงมาข้างล่าง พอตบลงมาข้างล่างน่ะ support ใกล้สุดอยู่ตรงไหน support ใกล้สุดก็คือตรงนี้ที่เดิมนี้แหละนะครับ ที่มันปีนขึ้นไปแล้วนะคะ ก็คือ 2298 และถัดลงไปอีกคือสุดระยะสวิงรายวันนะครับ ตรงนี้ 2262 โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเทแรงมากขนาดนี้เราก็ระมัดระวังในการเทรดด้วยนะครับ เพราะว่าเทต่อตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เทในช่วงของตลาดอเมริกา เอ้ยไม่ใช่ช่วงตลาดเอเชีย แล้วก็ช่วงตลาดยุโรป เพราะฉะนั้นลุ้นนะครับ ตลาดนิวยอร์กจะเทต่อหรือเปล่านั่นเองนะ ประมาณนี้นะ โอเค วันนี้ก็อย่าลืมเช็คข่าวสารในตารางประกอบการเทรดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็คข่าวสารที่เกี่ยวกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาทองคำก็มีปัจจัยหลายอย่างนะคะ เข้ามาทำให้เขาผันผวนค่อนข้างรุนแรงนะ แต่ภาพรวมแล้วคือ time frame ใหญ่นะคะตั้งแต่ 4 ชั่วโมง ถึงแม้ว่าจะมีสัญญาณกลับตัวแต่สัญญาณยังไม่ชัดนะคะ แล้วก็ time frame daily weekly อ่ะเป็นขาขึ้นหมดเลยนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นก็ กลยุทธ์ย่อแล้ว buy ก็ยังดูดีอยู่นะคะสำหรับใครที่เล่นยาว แต่ใครที่เล่นสั้นก็สังเกตเหมือนที่เราบอกไปแล้วเนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย